คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ค่ะสวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมเราก็มาต่อกันนะคะหวยลาวงวดที่ผ่านมานะคะก็ เสี้ยนไดเนี่ยเขามั่งนะคะผู้ชมมีเสี้ยนใหม่กับไฮเด่นสองร่องเจ็ดเนาะ เข้าแต่เลขเด่นนะคะของพ่อหิงก็เข้าแต่เลขเด่นของเซียนใหม่ หลุดนะคะท่านผู้ชมเนาะเขากะ เออทุกคนท่านผู้ชมก็ดูไปก่อนนะคะชอบก็เอาบ่ชอบก็ข้ามเด้อนะคะท่านผู้ชมนี่ของเซียนใหม่นะคะหลังก่อนเด่นสองรองเจ็ดทำมาลุ่นต่อแต่งวดนี้แอดมินมีแนวทางของน้องจ๋ามาฝากน้ำนะคะตะกี้แอดมินเคยไปถ่ายคลิปเราลงเด้บัดทีนี้เราได้ไปทำงานนะคะ อ่าก็ได้ไปขอเพิ่นส่งแนวทางมาให้นะคะท่านผู้ชมเอาดูเป็นหลายเซียนไปด้วยกันเนาะนะคะ ส่วนงวดที่ผ่านมานะคะของแอดมินโอ้ยบริเจาะสองเจ็ดให้ท่านผู้ชมนะคะเข้าในสูตรในตารางนะคะท่านผู้ชมเนาะเจาะให้กว่ากันสามเจ็ด เด่นสามร่องเอียงค่อยละนี่สามร่องแปดนะคะ เข้าเข้าแต่ในตารางงวด ก้อนๆกับออกหกหกให้พ่อยี่หิ่งเนี่ยเนาะ เลขเลขตาเพิ่นละมาเบิ่นแปลกๆนะคะออกอีนี้ อ่ะ ดูกันต่องวดนะคะดูเป็นแนวทางไปก่อนเนอะนะคะเลขแอดมินก็หลุดหลุดนะคะท่านผู้ชมเนาะนะคะ ชื่นชอบเราก็ตามนะคะไม่ชอบเราดูแล้วไม่เข้าตาก็ผ่านเนาะนะคะ งวดนี้แอดก็จะให้ไปที่เดนซี แต่ว่าแนวทางน้องจ๋าให้มาแล้วนะคะ แต่ก่อนเคยถ่ายคลิปเราอยู่นะคะท่านผู้ชม เด่น อ่าก็มีสี่มีสองมีห้า มีเนี่ยเด่นสุดๆก็คือสี่นะคะ ผลออกก็คือหนึ่งสองหกหกสองเจ็ดนะคะเจาะไปที่สามเจ็ดเนาะนี่แต่รุดอันละเต็มนะคะท่านผู้ชมเนาะ เด่นวิ่งสี่นะคะรองแปดนะคะ ก็ได้มาที่สี่ห้านะคะ สี่สาม ห้าสามนะคะ แปดสาม สามสองนะคะแล้วก็แปดสี่ นี่นะคะท่านผู้ชมเนาะ ก็ก็ส่วนเลขหลักร้อยนะคะเอ็ดมินก็ไปหามาให้นะคะสี่ หนึ่งสี่ห้านะคะแล้วก็ หนึ่ง สี่ห้า หนึ่งแปดสาม แล้วก็หนึ่งห้าสามนะคะอันนี้เป็น เป็นหลักร้อยที่หนึ่งนะคะลองดูก่อนนะคะว่าจะมาไหมนะคะหลักร้อยที่หนึ่งเนาะนะคะ ส่วนตัวที่ระวังเบิ้ลนี่จะเบิ้ลตัวงวดบ่นะคะระวังงวดมันหันเอ็นไม่ก็มักเบิ้ลมันเจาะเบิ้ลเบิ้ลให้กับบ่เขาเนาะนะคะ ก็มีสองสองและหนึ่งหนึ่งนะคะที่ ระวังเบิ้ลก็แล้วกันนะคะไม่รู้จะมาหรือเปล่านะคะแต่ว่า เอ่อแปดสาม ห้าสาม เด่นสุดๆนี่ก็มีอยู่สามตัวนะคะ นะคะท่านผู้ชมก็พิจารณาดูก่อนนะคะท่านผู้ชมเนาะนะคะผิดพลาดประการใดนะคะเอดมินก็ขอโทษขออภัยนะคะเพราะว่า เอากับโบหวนจะออกตัวใดแต่ว่าก็ คิดว่ามันจะมาเต็มที่แล้วเนาะท่านผู้ชมมันก็หลุดนะคะส่วนของแต่ละเซียนนะคะก็ รอดูเซียนใหม่นะคะเรามาดูหวยสูตรของน้องจานะคะน้องจา แอดมินเคยไปถ่ายคลิปเพิ่นนะคะตอนเพิ่นไปทำงานที่กรุงเทพเพิ่นว่าเลขเขาดีดีนะอีเลขเอี้ยเลขข่อยเขาดี นะคะ เลขเจ้าบ่เขาเพิ่นได้ส่งแนวทางมาให้นะคะผู้ชมส่งไลน์มาให้เลขน้องจ๋าลองดูกันนะคะว่างวดแรกเลขน้องจ๋าจะ เลขชุดน้อยตัวมากนะคะผู้ชมเนาะเด่นห้ารองสามนะคะเจาะห้าสี่ห้าสามห้าแปดนะคะสามแปดสามเก้าสามสอง หกตัวนะคะหกตัวเน้นๆเน้นๆนะคะสำหรับ แนวทางของน้องจ๋านะคะ น้องจ๋าให้มานะคะงวดแรกแหกหมานวอนะคะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้เป็นหวยลาวพัฒนานะคะท่านผู้ชม ก็พิจารณาดูกันนะคะว่า เลขจะมาบอนะคะผู้ชมเนาะแต่แอดมินก็ มั่นใจเหมือนเดิมนะคะ นะคะของน้องจ๋าให้เด่นห้ารองสามนะคะเจาะเน้นๆที่ห้าสี่และสามสองนะคะ ห้าสี่ห้าสามห้าแปดสามแปดสามเก้าสามสองลองเบิ่งนะคะผู้ชมงวดแรกนะคะเราก็ดูไปก่อนเนาะแต่ของเซียนใหม่นี้เลขวิ่งเด่นสองร่องเจ็ดเพิ่นเข่านะคะผู้ชมเจาะบ่เข่านะคะเจาะเจ็ดสาม อ่ะ ก็ขอขอบพระคุณนะคะผู้ชมเนาะนะคะที่เข้ามารับชมนะคะกะ ผิดพลาดประการใดนะคะผู้ชมเด้อนะคะ อันนี้เป็นสูตรของ สูตรตั้งเดิมของแอดมินนะคะนี่ก็แคปหน้าจอไว้ดูเป็นแนวทางนะคะ ทางออกสองวันวันที่สิบหกนะคะทั้งสองสองอย่างนะคะผู้ชมเนาะ สวัสดีค่ะนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะขอให้สุขๆมั่นๆนะคะท่านผู้ชมเด้อนะคะ